สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Find Brainrot เราจะตามหา brainrot นะ brainrot หายไปจาก map brainrot แอบไปหลบอยู่ตรงไหน เราจะหาเจอไหม ไปตามหากันเลย ไปช่วยหากันเลยทุกคน Find the brainrot เข้ามาใน map แล้วทุกคน อือเราพอจะเจอบ้างแล้ว นี่ไงตัวแรก อืมตัวแปลก เจอแล้วปิปิอะโวคาโดตัวแรกที่เราเจอ ฟิงโก้คาเมโลเจอแล้ว โอ้นูบินี่ เจอแล้วสี่ตัวทุกคน อุ้ย ใครเจอมั่ง มาบอกกันหน่อย มันฝรั่งพิปิ โอ้ตัวตำนาน เจออีกแล้วโบนิก้า เจออีกแล้วกรอโบ ฟูลิฟูล่า เจออีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้เก้าตัว ชูริโมโล อะโวคาดินี่ โอ้เราได้สิบเอ็ดตัวแล้ว เราเจอสิบเอ็ดตัวแล้ว อุ้ย มันหลบอยู่ตรงนี้ มาละเน่ ทุกคน มันอยู่ตรงไหน เราจะตามหา อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เกงเกอร์ฟุต อุ้ย ไปตามซอก โอ้ มันหลบอยู่ข้างบนนี่เอง หนึ่งตัว ซาลามิโน แล้วเข้ามาที่ฐานนะทุกคน อุ้ย ดูเพื่อนเพื่อนได้ตั้งหลายตัว นี่เราจะได้กี่ตัวนะ กอริลล่า วอเตอร์เมลอนอะไรสักอย่าง กอริลโล โอ้ยทุกคน อ่านยังไม่จบเลยไวมาก มามาอีกยุยอยู่ในนี้หนึ่งตัว ชื่ออะไรเนี่ย คุณชื่ออะไรตรงอยู่ตรงนี้ เอ้ยเอ้ย มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ทุกคน เอ้ย ทำยังไงถึงจะได้ คาปิทาโก้ โอ้ หลบดีมากเลยนะ เราจะต้องตามหาตัวนี้เราเจอแล้ว เอาไปต่อไปต่อ โอ้ยออกไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยทุกคนออกมาแล้ว นี่ไงคาปูชิโน่นะคะ นี่ไงเด็กซิกมา เจอแล้วสิบเก้าตัว ทุกคนมาช่วยเราหาหน่อย มันอยู่ตรงไหน โอ้ยอยู่ใต้บันได หนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาหลบอยู่นี่ มันเป็นนี่คอตที่นี่ ชื่อเป็นหลอดอ่านยากมากเลยนะ นี่ไงตัวหนึ่งทาทาทาซาหัว โอ้อยู่ข้างบนเจ้าปลาหมึก โอ้โห อยู่ตรงไหนบ้าง โอ้ยลอยอยู่ตรงนี้ทุกคน ทำยังไงถึงจะได้เนี่ย ต้องกระโดดขึ้นไป นี่ไงได้แล้ว เจอแล้วทุกคนหนึ่งตัว โอ้แล้วจะกระโดดดึงๆทำไมเนี่ย โอ้ยมองขึ้นไปมันเป็นแบบนี้ทุกคน ตลกมากเลย เออ สตรอเบอรี่ ดึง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  อุ้ยเพื่อนมาแล้ว เพื่อนก็ตามหาเหมือนกัน เพื่อนน่าจะได้เยอะกว่าเรานะ ดูสิ โอ้ยกระโดดขึ้นไปเลย เพื่อนไปแล้ว นี่ไง มองขึ้นไปเป็นรูปสตรอเบอรี่เราจะให้ทุกคนดูตรงนี้แหละ มันได้อีกหนึ่งตัวแต่แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ อันนี้ได้ทุกคน นี่ คักโต้ นี่ปิปิคอนนี่ ปิปิคอนนี่ ตัวนี้เราได้แล้ว ปิปิกิวี ทุกคนเราเราเจอแล้วยี่สิบห้าตัว โอ้ อันพลิ ทุกคนมันมีกล่องอยู่ตรงนี้กล่องปริศนาเอาลองหมุนหมุนหมุนได้หนึ่งตัวซิบ้าซิบ้า กัตตาติโน อีกไหมได้อีกไหมตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วนะ เฮ้ย มันยังซ่อนอยู่อีกหรือเปล่ายังมีอีกไหมบล็อกโชคดีในตำนานทุกคน เปิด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 อีกอู้ได้ไง ได้อีกตัว อู้นี่ไงตัวหนึ่งเซฟคาบาร่า คาบาคาบ้า ทุกคนชื่ออ่านยากมากเลยนะ brainrot เราต้องไปฝึกอ่านตอนนี้สามสิบเอ็ดตัวแล้ว เราเจอแล้วสามสิบเอ็ดตัวที่ตัวนี้เราได้แล้วทุกคนเราเจอแล้ว ตัวเก่าเรากลับมาที่เดิมนะเรามามาหมุนเปิดต่อ จะเจอไหมอู้นี่ไงหลบอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง แต่ว่าเราเจอแล้วตัวนี้ เอ๊ะมันมีกล่องข้างหลังด้วยทุกคนเรามาเปิดกล่องตรงนี้อุ้ยนี่ไงเจอจริงด้วยพบอีกตัวหนึ่ง เราออกมาข้างนอกแล้วนะ เอ๊ะมันยังมีตรงไหนที่เรายังไม่ไป มันแอบอยู่ตรงไหนปิ๊ปปี้โอ้โกโกฟาโต อู้ไอช้างนี่ไงเจออีกแล้วได้อีกแล้วทุกคน เอ๊ะมีตรงไหนบ้าง บูโตเกียรัตโต อู้ทันป้าไดเฟโล เราจะเข้าไปข้างในได้ไหม นะ ตรงที่ brainrot ออกมาเราสามารถเข้าไปข้างในได้ไหม เราจะสาเราจะเข้าไปหา brainrot ข้างในได้อีกไหม ถ้าข้างนอกเราตรงไหนที่เรายังไม่ไป เราจะต้องไปนี่ซิกมาเกิล เราเจออีกแล้วตัวหนึ่ง ทุกคนเราจะเข้าไปเอ้ยแอบหลบอยู่ตรงนี้ แต่เราได้แล้วเราเจอมาแล้ว อืมวิ่งไปวิ่งมา ไปไหนดีเฮ้ยลองเข้าไปข้างใน ได้ไหม ได้ไหม คิดแล้วคิดอีกเอ๊ เข้าไปได้หรือเปล่าเอ๊ ก็งงนะ ซ้ายขวาเฮ้ยซิมเพนซินี เข้าไปได้หรือเปล่าเอ๊ เอ๊ยังไงนะ ยังไงนะเข้าไปได้หรือเปล่า เข้าไปได้หรือ ดูมีออกมานะทุกตัวทุกคนมี brainrot ออกมา อู้เราเจออยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งตัว เรามาที่ฐาน เรากลับมาที่ฐาน แล้วขึ้นไปชั้นสอง อุ้ย ตรงนี้โดนล็อก เปิดไม่ได้ อืม ทำยังไงถึงจะเปิดได้ ต้องมีรหัสหรือเปล่า ทุกคนช่วยเราหน่อย ต้องใช้รหัสไหม ไปดีกว่า ไม่สามารถเปิดได้ งง ไม่รู้ทำยังไงถึงจะเปิดได้ตรงนั้นเนาะ เหมือนเราเห็นแวบๆอยู่บนอากาศ อืม อุ๊ย นั่นไง อยู่บนยอดต้นไม้ ยูได้แล้ว ลูกสุนัข ได้ เราเจออีกแล้วหนึ่งตัวทุกคน อยู่บนต้นไม้ โอ้ นี่อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง โอ้โห ปิ๊ปปี้ watermelon โอ้ มันอยู่บนอากาศ โอ้ แอบหลบอยู่ตรงนี้ อะโวคาดินี่ แอบหลบอยู่มุมนี่เอง โอ๊ย ดึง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 ขึ้นไป ตัวนี้เราเจอแล้ว เราไปตัวใหม่ เราหาตัวใหม่ เออ กลับขึ้นมาบนชั้นสอง ตอนนี้เราเราเจอแล้วสี่สองตัวนะทุกคน ยังมีอีกไหม อู้ โคโคชินิแม่ เราพบอีกแล้วหนึ่งตัว เอ๊ะ มีที่ไหนอีก มองขึ้นไปข้างบน เจอแล้ว อุ้ย อุ้ย อันนี้คือภาพมุมสูง นี่คือภาพข้างบนต้นไม้ ยังมีแอบหลบอยู่ที่ไหนหรือเปล่า อันนี้บนฐาน โอ้ย นี่ไง อยู่บนหลังคา โอ้ watermelon เออ ไม่ใช่ เนี่ย ตัวสีชมพู โอ้ย โอ้ย ไปดีกว่า เอ๊ะ สามบวกเก้า เท่ากับสิบสอง สี่ลบสาม เท่ากับหนึ่ง หกคูณเจ็ด เท่ากับสี่สิบสอง ได้ไหม เปิดให้เราไหม รหัสลับ นี่ไง เราค้นพบอีกหนึ่งตัว ทุกคน ตอนนี้เราได้สี่สิบสองตัว เดินไปดูที่ไหน บางทีอาจจะเจออยู่ในฐาน ที่คุณอาจไม่รู้ อาจจะอยู่ในฐานเหรอ ในฐานใช่ไหม อืม ก็น่าจะตรงนี้ด้วย แต่ว่าไม่สามารถเปิดได้ ก็ยังงงว่าเราทำยังไงถึงจะเปิดได้ตรงนี้นะ ทุกคนช่วยบอกเราหน่อย ใครสามารถที่จะรู้ได้ ใครเล่นเกมนี้แล้ว เคยผ่านด่านนี้แล้ว ทุกคนเม้นมาบอกหน่อย ตอนนี้เราได้สี่สิบสี่ตัว ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้ อืม ไปทางไหนดี นี่ อันนี้กล่องสีเหลือง คือกล่องอะไร ทุกคนมาช่วยเราหน่อยอุ้ยเราเจอบล็อกโชคดี บล็อก lucky ทุกคน เราจะพบ brainrot ไหม เราจะพบ brainrot ที่หายไปไหมทุกคน มาช่วยเราหน่อย มาลุ้นกัน เปิดเปิดเปิด ขอให้พบด้วยเถิด แอบซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า อู้ไม่เจอทุกคน บล็อกโชคดีในตำนาน สีแดง เออ ไปทางไหนดี เราจะเจอ brainrot ได้ที่ไหนทุกคน อืม ไปทางนี้ดีกว่า กลับมาที่กล่องโชคดีทุกคน บล็อกโชคดี หมุนหมุนหมุนอู้นี่ไง บล็อกโชคดีทา ทาโก้ อืม อยู่บนตรงนี้มีไหม อันนี้ดอกไม้ไม่ใช่ brainrot นะ เราจะไปตรงไหนดี เข้ามาในฐานนี้ มีแอบอู้อยู่บนเพลาเพดาน กุดกุดกุดเราเจอหนึ่งตัวทุกคน แอบหลบอยู่ใต้เพดาน เอ๊ะเข้าใจหลบนะเรา ตรงไหนอีก อืม มาทางนี้สิ เออไปแอบหลบตรงไหน ต้องเข้าไปในฐานสิ เขาบอกว่าอยู่ในฐานที่ที่เราไม่เคยรู้ ที่ที่เราไม่รู้ อาจจะแอบหลบอยู่ อู้นี่ไงเราเจออีกตัว อืม เข้ามาในฐาน แอบแอบมอง อืม แต่ฐานนี้เข้าไม่ได้ทุกคน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ทำไงเราถึงจะเข้าไปได้ ตอนนี้เราได้เราเจอแล้วสี่สิบเก้าตัวนะ อู้เราเจอแล้วบานดิโต้ นี่ไงอีกตัวหนึ่งอู้อเรนโกตินี่ เอเลฟันโต ชื่อยาวนะ brainrot brainrot จะโอ้แล้วเข้ามาอยู่ในตู้เย็นทุกคน เอ้ย อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แต่ว่าไม่สามารถจับได้ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ต้องอยู่ตรงไหน